ท่านผู้ชมครับสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า นะครับอย่างที่เราทราบกันสบคก็รณรงค์ถูกไหมครับว่าเราลดการรวมคนกันไม่อยากให้จับกลุ่มก้อนกันเพราะว่าป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ถูกไหมครับทีนี้เสร็จครับมันมีหลายจังหวัดครับที่เขาไม่ใช้คำว่าล็อกดาวน์ถูกไหมฮะใช้คำว่าพื้นที่ควบคุมเข้มข้น
อืม ค่ะ
การที่จะออกจากนอกพื้นที่ไปไปทำงานจะอะไรก็แล้วแต่คุณต้องไปขออนุญาต
อืม
แล้วจะมีโซเชียลไว้ทำอะไรครับเนี่ยโทรศัพท์มือถืออะ เวลาเราลงทะเบียนอะไรก็แล้วแต่เราใช้โทรศัพท์มือถือสแกนบ้างเราลงทะเบียนบ้างนู่นนี่นั่นแต่การจะทำพื้นที่ทำใบอนุญาตขอออกนอกพื้นที่คุณต้องไปออกันที่อำเภอคนเต็มไปหมดเลยครับชาวบ้านเขาด่ากันนะครับ
อืม อืมนั่นน่ะสิ อืม
ถูกไหมฮะ
เห็นหลายสิ่งอย่างก็ใช้แอปตลอดนะ ทำไมอันนี้ใช้แอปไม่ได้
เออ
อืม
แล้วก็ไปออกันแบบนี้บางคนไปรอกันโอ้ยนานเหลือเกินกว่าจะได้นะนะ
อืม
ชาวบ้านเขาบอกโอ้ยเหนื่อยเหลือเกินฮะ วันนี้ขอเป็นกระบอกเสียงให้กับชาวบ้านหน่อยก็แล้วกันครับที่บางละมุงชลบุรีนะนะก็ตามภาพที่เห็น ยืนต่อคิวครับ ทำคำร้องขอใบอนุญาตเดินทางข้ามจังหวัดกันเพราะชลบุรีก็อย่างที่เราทราบกันเป็นหนึ่งในห้าจังหวัดที่สบคประกาศและเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเป็นพื้นที่สีแดงนั่นเองป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ย เราก็นั่งกันอย่างเงี้ยถูกไหมฮะ
อืม
ที่ศาลาประชาคมที่อำเภอเมืองชลบุรีก็วุ่นไม่แพ้กันชาวบ้านนะหลายร้อยคนนะยืนเข้าแถวยาวเหยียดออกไปครับ
ค่ะ
นอกตัวอาคารนะไปถึงริมถนนนะ อย่างเงี้ย เจ้าหน้าที่พยายามทำงานอย่างเต็มที่เอาล่ะผมก็เข้าใจนะครับว่าเจ้าหน้าที่เองก็เหนื่อยนะครับแต่ก็ประชาชนเข้ามาเยอะจริงๆมาอย่างต่อเนื่องเห็นบอกเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ว่าความต้องการที่เขาต้องการใบอนุญาตไปทำงานนอกพื้นที่เขาเยอะครับ
ค่ะ
ประชาชนส่วนใหญ่มาขอใบอนุญาตนะครับก็อย่างที่บอกไปบางคนรอ ส่วนใหญ่ไปรอเป็นชั่วโมงเท่านั้นกว่าจะได้นะจนทุกคนทุกปากบ่นกันเป็นเสียงเดียวกันว่าแบบนี้ไม่ไหวฮะลองฟังกันดูครับ
รอคอยนานไหมครับ
โอ้โฮ นานค่ะ มาตั้งแต่กี่โมงแล้วเนี่ย
ครับ
แปดโมงครึ่ง
กี่กี่กี่ชั่วโมงแล้วครับเนี่ย
ก็ตอนนี้มัน เก้าโมงสี่สิบ แต่อย่างว่าวันนี้มันวันแรก
คนแรกใช่ไหมครับ
ก็ยังแบบ อืม เขาก็ยังแบบ
ครับ
ยังไม่รู้ว่าประชาชนจะให้การต้อน <chuckles> การมาพร้อมกันขนาดเนี้ย
ไม่ก็ให้มันสะดวกกว่านี้อะค่ะ แบบให้มันรู้เรื่องกว่านี้ค่ะ เอกสารว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามาแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวกันเลยอะค่ะ แต่คนอื่นเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกัน
ครับวันนี้ตกใจไหมครับเมื่อวันนี้ประชาชนมารอกันเยอะเนี่ย
ตกใจมากเลยค่ะแถวยาวมากเลยค่ะ
คือทุกคนก็ไม่รู้เรื่องอ่ะเพราะว่าเพิ่งประกาศเป็นพื้นที่สีแดงอะเนาะจะออกจากเขตก็จะต้องมีใบอนุญาตแบบนี้อันนี้นะชลบุรีสมุทรสาครก็ไม่แพ้กันคุณผู้ชมประชาชนนับร้อยเลยอะค่ะมารอขอใบอนุญาตออกนอกพื้นที่ก็ยืนแออัดกันจนล้นที่ว่าการอำเภอเมืองสมุทรสาครภาพเดียวกันเลย ความวุ่นวายก็เกิดขึ้นทั้งการจัดแถวรอแล้วก็หลายคนก็ยังไม่ค่อยเข้าเข้าใจขั้นตอนเท่าไหร่นะคะส่วนเจ้าหน้าที่เองก็ตั้งรับบริการไม่ทันก็คือเห็นใจทั้งฝั่งเจ้าหน้าที่และเห็นใจทั้งคนมาขอใบเนี่ยนะคะจนตอนนี้ประชาชนยืนเบียดเสียดกันแน่นจนลืมเว้นระยะห่างทางสังคมแล้วอันนี้จริงๆอยากจะฝากไปถึงคนที่คิดกฎด้วยละกัน
ครับ
คิดที่มันรอบคอบกว่านี้ไหมอ่ะคุณก็ต้องรู้สิมันจะมีเหตุการณ์อย่างนี้ตามมาเนี่ยแล้วก็อย่างเงี้ยค่ะวุ่นวาย
ถูกไหมฮะ วุ่นวาย
และนี่มันเป็นการทำให้เราใกล้ชิดกันมากขึ้นอีกหรือเปล่าเราอยากจะให้ห่างๆกันเราจะอุตส่าห์ปิดพื้นที่สีแดงแล้วนี่คืออะไรคะ
ครับ อืม อืม
เนี่ยนะคะก็ส่วนใหญ่อะค่ะก็จะเดินทางเข้าออกนอกพื้นที่ควบคุมคุมเข้มห้าจังหวัดก็จะต้องมาขอเอกสารใช่ไหมเพราะมันมีการประกาศมาจากราชกิจจานุเบกษาออกมาเผยแพร่แล้วว่าใครจะเข้าจะออกในพื้นที่คุมเหล่านี้ก็จะต้องมีเอกสารจะต้องติดตั้งแอปหมอชนะควบคู่กันไปกับไทยชนะอันนี้สองแอปแล้วนะรวมไปถึงถ้าหากปกปิดข้อมูลฝ่าฝืนก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือจะโดนทั้งจำทั้งปรับจะคิดกฎอะไรมาก็แล้วแต่ก็ขอให้มันสะดวกสบายกับประชาชนแล้วก็ที่สำคัญที่สุดมันก็ต้องป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ด้วยจริงๆอะนะคะ
อืมค่ะ
เห็นด้วยเลยครับเห็นด้วยเลย
จริงๆแล้วเรื่องหมอชนะเนี่ยมันก็มีประเด็นนะ
เออ
คือพูดไม่ครบถ้วนพูดไม่ชัดเจนอ่ะบอกว่าถ้าไม่มีแอปหมอชนะจะติดคุกแบบนี้
เออ คนงงกันอะ อืม
จริงๆไม่ใช่นะคะ ก็คือว่าถ้าคุณติดโควิดแล้วคุณปกปิดข้อมูลประกอบกับไม่มีแอปหมอชนะนั่นถึงมีความผิด
เออ
แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนไม่ได้มีสมาร์ทโฟนและไม่มีแอปหมอชนะแล้วคุณจะผิดนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณไม่มีแต่ว่ามีใบบันทึก อันนี้สามารถทำได้โอเค
ค่ะ
มาที่